ตอนที่ 2771 เทพฟีนิกซ์ ตัวสะพานเริ่มจะมีกิ่งก้านงอกออกมา และบาร์กับคนอื่นๆ ก็ตื่นขึ้นจากภวังค์ พวกเขาทุกคนพยายามจะบินออกไปจากสะพาน แต่เมื่อพวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวกิ่งก้านที่งอกออกมา ก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาจากทุกทิศทุกทาง บาร์เป็นระดับเทพเจ้าขั้นพริมิทีฟ เขาสามารถทำลายดาวทั้งดวงได้โดยหมัดเดียว แต่เขาไม่สามารถต่อต้านกิ่งไม้เหล่านั้นได้ และพวกมันเริ่มจะพันรอบตัวของเขา บาร์ไม่ใช่แค่คนเดียวเท่านั้นที่ถูกจับตัว แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าขั้นทรานมิวเทชันอย่างผู้อาวุโสนาเดอร์ก็ไม่สามารถหนีไปได้ เขาปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา แต่ภายใต้แรงของกิ่งไม้ พลังของเขาก็เป็นเหมือนกับหิมะที่ละลายในแสงแดด ความพยายามของเขาไม่มีประโยชน์ และกิ่งไม้ก็จับตัวเขาเอาไว้แน่น ไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนบนสะพานที่รอดจากเรื่องนี้ พวกเขาทุกคนถูกพันรอบเหมือนกับไหม หลากหลายขนาดที่ถูกห้อยต่องแต่งจากสะพาน ขณะที่หานเซินมองพวกเขา หานเซินก็อึ้งกับที่พวกเขาดูเหมือนกับหมอนผีเสื้อ หานเซินเคยพบแมลงเหล่านั้นห้อยจากต้นไม้ใกล้กับบ้านเก่าของเขา พวกมันจะห้อยตัวลงจากกิ่งไม้อย่างไร้ซึ่งความเคลื่อนไหว นอกจากว่าสายลมจะพัดพวกมันแกว่งไปมา ภาพตรงหน้าของเขาในตอนนี้เป็นอะไรที่คล้ายกันอย่างน่าขนลุก หานเซินยังสังเกตสิ่งมีชีวิตที่ถูกจับตัวขณะที่ถอยออกไปด้านหลัง แม้แต่ผู้อาวุโสนาเดอก็ไม่สามารถต่อต้านการจับกุมของกิ่งไม้ได้ และหานเซินก็ไม่คิดว่าตัวเขาแข็งแกร่งไปกว่าผู้อาวุโสนาเดอมากนัก ดังนั้นถ้าเขาเข้าไปใกล้เขาก็อาจจะตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน ดราก้อนวันและเป่าเหลียนดูเหมือนจะมีความคิดที่เหมือนกับหานเซิน พวกเขาถอยออกไปด้านหลังเช่นเดียวกัน ทันใดนั้นเองเสียงร้องของนกก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน และหนึ่งวินาทีต่อมาหานเซินก็รู้สึกได้ถึงพลังชีวิตที่น่ากลัวกำลังโฉบลงมาจากด้านบน มันพุ่งมาจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ตัวนกจะยังคงบินอยู่บนท้องฟ้า แต่ออร่าของมันก็มาถึงพื้นดินด้านล่างแล้ว และบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นผิวในทันที หานเซินพบว่าร่างกายของตัวเองถูกกดลงกับพื้น และเขาก็ไม่สามารถลุกกลับขึ้นมา แรงกดดันที่น่ากลัวค่อยๆกดเขาจมลงไป เขาไม่สามารถพาตัวเองออกมาได้ หานเซินหันมองไปด้านข้างและพยายามจะมองตามเสียงที่ดังมาจากท้องฟ้า สิ่งที่เขาเหลือบไปเห็นก็คือนกตัวใหญ่ที่ลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงสีขาว มันบินสูงอยู่บนท้องฟ้า และแรงกดดันที่น่ากลัวก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของมัน หานเซินไม่สามารถบอกได้อย่างมั่นใจว่ามันเป็นนกชนิดไหนกันแน่ มันทั้งดูสง่า ภาคภูมิ งดงาม และสูงส่ง มันดูเหมือนกับเทพที่ลงมาจากท้องฟ้า มันเหมือนกับตำนานที่บรรยายถึงเทพฟีนิกซ์ แต่หานเซินไม่เคยเห็นฟีนิกซ์ของจริงมาก่อน ดังนั้นเขาไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้นั้นคือเทพฟีนิกซ์หรือเปล่า นกตัวใหญ่โบยบินไปมาอยู่เหนือภูเขา และที่ไหนก็ตามที่มันผ่านไป ผืนแผ่นดินที่อยู่ใต้มันก็กลับมามีชีวิตทั้งต้นไม้ พุ่มไม้ และใบไม้เต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง นกตัวใหญ่บินเป็นวงกลมอย่างช้าๆ และดูเหมือนกับว่าทั้งโลกนั้นติดตามมันด้วยความหวังที่จะถูกมอบพลังชีวิตอีกครั้ง ต้นไม้สีเขียวมีใบงอกกลับขึ้นมาจากต้นเต็ม ดอกไม้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่นกบินผ่านไป ดินแดนที่รกร้างก็ถูกเปลี่ยนเป็นสวรรค์เขตร้อน มันคือฟีนิกซ์จริงๆ เป่าเหลียนกำลังนอนอยู่กับพื้นถัดไปจากหานเซินดูเหมือนเขากำลังตกตะลึงจนไม่รู้ว่าควรจะปฏิบัติกิริยายังไง ช่วงนี้เรานี่โชคร้ายจริงๆ เราเข้ามาใน Xenogenetic Space ที่ยังไม่ถูกพัฒนา และพบกับฟีนิกซ์ขั้น True God เข้า โอกาสมันต่ำยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่ซะอีก หานเซินบ่นในใจ โชคดีที่ฟีนิกซ์ไม่ได้บินมาทางพวกเขา มันบินไปที่สะพานไม้ของภูเขาสองวานร มันบินไปอย่างช้าๆจนกระทั่งไปถึงที่สะพาน หลังจากที่วนเวียนรอบๆสะพานอยู่3รอบ ฟีนิกซ์ที่ลุกโชนด้วยเพลิงสีขาวก็บินลงมาบนสะพานไม้ ไฟของมันไม่ได้แผดเผาสะพานไม้จริงๆ แล้วดูเหมือนกับว่ามันเพิ่มพลังชีวิตให้กับไม้นั้น และทำให้กิ่งก้านงอกออกมาอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าเดิม หลังจากนั้นฟีนิกซ์ก็ลดหัวลงมาเพื่อมองไปยังหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ถูกจับตัว เท่าที่หานเซินมองเห็นผ่านรังไหมของกิ่งไม้ สิ่งมีชีวิตนั้นดูเหมือนกับโกเลม มีเพียงแค่หัวของโกเลมเท่านั้นที่โผล่ออกมาให้เห็น ตอบคำถามของข้า ถ้าข้าพอใจในคำตอบของเจ้า แบบนั้นข้าก็จะยกโทษให้กับเจ้าที่ล่วงละเมิดข้า ฟีนิกซ์ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนได้ยินเสียงของฟีนิกซ์ในจิตใจของพวกเขา ข้าจะตอบคำถามของท่าน ท่านอยากรู้เรื่องอะไร สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนกับโกเลมพูด วันหนึ่ง เจ้าและคนรักของเจ้าเผชิญกับอันตราย หนึ่งในพวกเจ้าจำเป็นต้องตายเพื่อให้อีกคนรอดชีวิต เจ้ามีพลังที่จะตัดสินเรื่องนั้น เจ้าเลือกที่จะตายเพื่อให้คนรักของเจ้ามีชีวิตรอด หรือเจ้าเลือกที่จะให้คนรักของเจ้าตาย เพื่อให้เจ้าจะได้มีชีวิตรอด เสียงของฟีนิกซ์ดังก้องและสั่นคลอนจิตใจของพวกเขา ขณะที่มันพูด ทุกคนรู้สึกแปลกใจ พวกเขาคิดว่าฟีนิกซ์ในตำนานจะถามเกี่ยวกับความลับในอดีตกาลบางอย่าง พวกเขาไม่ได้คิดว่าจะถูกถามอะไรแบบนี้ คำถามแบบนี้ไม่ได้มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียว คนแต่ละคนจะมีคำตอบที่แตกต่างกันออกไป แต่ในเมื่อฟีนิกซ์ถามออกมาเรียบร้อยแล้ว โกเลมก็ไม่สามารถปฏิเสธที่จะตอบได้ มันกลืนน้ำลายก่อนที่จะตอบไปว่า ข้าจะเสียสละตัวเองเพื่อป้องกันคนรัก หน้าไหว้หลังหลอก เสียงที่ฟังดูเหยียดหยามของฟีนิกซ์ดังขึ้นในหัวของทุกคน วินาทีต่อมาหานเซินและคนอื่นก็มองเห็นฟีนิกซ์ลดหัวลงมา ปากของมันอ้าออกในทิศทางของโกเลม แต่ฟีนิกซ์ไม่ได้เอาปากจับโกเลม มันทำการสูดลมหายใจเข้าไปแทน พลังประหลาดรั่วไหลออกมาจากร่างกายของโกเลมและหายเข้าไปในปากของฟีนิกซ์ หลังจากที่พลังประหลาดนั้นถูกเอาไป หัวของโกเลมก็ดูเหมือนกับเปลือกไม้ที่แห้งเหี่ยว หลังจากนั้นร่างกายของเขาก็ย่อยสลายเป็นผุยผงที่ปลิวไปกับสายลม ทุกคนจ้องไปยังตำแหน่งที่โกเลมเคยอยู่อย่างพูดอะไรไม่ออก ถึงแม้โกเลมนั้นจะเป็นแค่สิ่งมีชีวิตระดับราชัน แต่พลังของมันก็ถูกดูดไปจนร่างกายสลายกลายเป็นผุยผง มันเป็นอะไรที่น่ากลัวเกินไป ฟีนิกซ์นั้นดูเหมือนจะไม่คิดว่าสิ่งที่ทำเป็นเรื่องใหญ่อะไร มันเลิกสนใจรังไหมที่เพิ่งว่างเปล่าและหันไปหารังไหมที่อยู่ถัดไป หัวของสิ่งมีชีวิตที่โผล่ออกมาจากรังไหมนั้นดูเหมือนกับปลาหมึก หานเซินจดจำสิ่งมีชีวิตนี้ได้ มันติดตามผู้อาวุโสนาเดอ ดังนั้นมันจะต้องเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของผู้อาวุโสนาเดอ สิ่งมีชีวิตนั้นซีดไปในตอนที่ฟีนิกซ์มองมาที่มัน หลังจากนั้นเสียงของฟีนิกซ์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง วันหนึ่งเจ้าและคนรักของเจ้าเผชิญหน้ากับอันตราย หนึ่งในพวกเจ้าจำเป็นต้องตายเพื่อที่อีกคนจะรอด เจ้ามีพลังที่จะตัดสินเรื่องนี้ เจ้าเลือกที่จะตายเพื่อให้คนรักของเจ้ารอด หรือว่าเจ้าจะเลือกให้คนรักของเจ้าตายเพื่อที่เจ้าจะได้รอด สิ่งมีชีวิตนั้นรู้สึกหวาดกลัว แต่เมื่อมันสังเกตได้ว่าคำถามนั้นเหมือนกับก่อนหน้านี้ มันก็ดีใจขึ้นมา โกเลมนั้นได้เลือกคำตอบหนึ่งไปแล้ว และคำตอบนั้นก็เป็นคำตอบที่ผิด ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนกับปลาหมึกจึงสันนิษฐานว่าคำตอบอีกอย่างจะต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เมื่อคิดได้แบบนั้นมันก็รีบตะโกนออกไปว่า ข้าเลือกรักษาชีวิตของตัวเอง ต่ำช้า ก่อนที่สิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับปลาหมึกจะได้อธิบายว่าทำไมมันถึงเลือกแบบนั้น เสียงโกรธของฟีนิกซ์ก็ดังขึ้นในหัวของทุกคน ฟีนิกซ์ลดหัวลงมาและสูดลมหายใจเข้าไป พลังของสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับปลาหมึกก็ถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็ว พลังของสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับปลาหมึกก็ถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็ว และร่างกายของมันก็กลายเป็นผุยผงที่ถูกสายลมพัดปลิวหายไป ทุกคนรู้สึกหนาวขึ้นมา พวกเขาคิดว่าการมอบคำตอบอีกอย่างหนึ่งจะทำให้พวกเขารอดชีวิต แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคำถามของฟีนิกซ์นั้นไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง และทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของฟีนิกซ์ ตอนที่ 2772 เจ้ากินสิ่งนี้ หานเซินเป่าเหลียนและดราก้อนวันเหงื่อตก มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่น่ากลัวไปกว่าเทพที่ไม่มีเหตุผล เห็นได้ชัดว่าเทพฟีนิกซ์ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเหตุผลเลยสักนิดเดียว เจ้าตอบคำถามนี้ ฟีนิกซ์หันไปหาขุนนางระดับราชันอีกคน คนคนนั้นเป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสนาเดอเช่นกัน และเขาก็ได้รับคำถามเดียวกัน ท่านอาจารย์ คนคนนั้นดูเหมือนจะร้องไห้ออกมา เขาพูดกับผู้อาวุโสนาเดอด้วยเสียงสั่นๆ ใบหน้าของผู้อาวุโสนาเดอเปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาพาลูกศิษย์หลายคนมาสำรวจซีโนเจเนอิกสเปซที่ถูกค้นพบใหม่ ก็เพื่อให้พวกเขาได้รับประสบการณ์ เขาไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องมาเจอกับสิ่งมีชีวิตขั้นทรูก็อด สิ่งมีชีวิตแบบนี้เป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง เขารู้สึกว่าสถานการณ์ในตอนนี้นั้นเลวร้ายสุดๆ ลูกศิษย์คนนี้ของผู้อาวุโสนาเดอเป็นยอดฝีมือระดับราชันที่มีเลือดของเดสทรอยเยอร์ แต่ตอนนี้เขาดูอ่อนแอยิ่งกว่าคนนอกที่ระดับต่ำกว่าซะอีก ตอบคำถามของข้ามา เปลวเพลิงตามร่างกายของฟีนิกซ์ระเบิดออก และเข้าปกคลุมทั้งท้องฟ้าและแผ่นดิน เดสทรอยเยอร์ระดับราชันคนนั้นตัวซีดไปเขารีบตอบ ข้าจะฟังคนรักของข้า ถ้านางอยากให้ข้ามีชีวิตรอด ข้าก็จะมีชีวิตรอด ถ้านางอยากให้ข้าต้องตาย ข้าก็จะตาย ขี้ขลาดตาขาว ฟีนิกซ์ขึ้นเสียง มันอ้าปากและสูดลมหายใจเหมือนกับสองสิ่งมีชีวิตก่อนหน้า ร่างกายของเดสทรอยเยอร์ระดับราชันสลายกลายเป็นผุยผงเช่นเดียวกัน ทุกคนที่อยู่ที่นั่นรู้สึกท้อแท้ เห็นได้ชัดว่าฟีนิกซ์กำลังเล่นตลกกับพวกเขา มันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะตอบอะไร พวกเขาก็จะต้องตายอยู่ดี ถ้าเจ้าต้องการจะฆ่าข้าก็ฆ่าข้าซะเลย ข้าจะไม่ตอบคำถามห่วยๆของเจ้า ระดับราชันไร้ชื่อคนหนึ่งตะโกนออกมา ถ้านั่นคือสิ่งที่เจ้าปรารถนา ข้าก็จะทำให้เจ้าสมหวัง ฟีนิกซ์ยังคงทำตัวสูงส่ง มันลดตัวลงมาและอ้าปากเพื่อสูดลมหายใจ ระดับราชันคนนั้นย่อยสลายกลายเป็นผุยผง หานเซินรู้สึกแย่ เขาหวังว่าคำถามของฟีนิกซ์นั้นจะคล้ายคลึงกับการอธิษฐานที่ถูกเสนอด้วยคนที่อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้า เขาจึงคิดไปว่าถ้าเขาไม่ตอบคำถาม ฟีนิกซ์ก็อาจจะไม่ทำร้ายเขา แต่หลังจากที่ได้เห็นการตายของเหยื่อคนล่าสุดก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ใบหน้าของดราก้อนวันและเป่าเหลียนดูซีดเซียวและเต็มไปด้วยเหงื่อ พวกเขารู้สึกสิ้นหวัง ฟีนิกซ์ถามคำถามเดิมอีกกับหลายคน แต่ไม่ว่าพวกเขาจะตอบอะไร ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เหมือนเดิม พวกเขาจะถูกดูดเอาพลังชีวิตของตัวเองออกไปจากร่าง ผู้อาวุโสนาเดอร์เป็นระดับเทพเจ้าขั้นทรานมิวเทชันที่ทรงพลัง แต่เขาก็ทำได้แต่มองดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เขาไม่สามารถต่อต้านหรือทำอะไรกับมันได้ ที่สุดแล้วฟีนิกซ์ก็มาหยุดอยู่ที่ผู้อาวุโสนาเดอร์ สามหัวและหกตาของผู้อาวุโสนาเดอร์จ้องกลับไปที่ฟีนิกซ์ ดูเหมือนกับว่าเขาต้องการจะจู่โจมฟีนิกซ์ แต่ร่างกายของเขาถูกรัดแน่นเกินไป เขาไม่สามารถแม้แต่จะขยับเขยื้อนได้ การจะต่อสู้นั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึง เขาไม่สามารถกระดิกนิ้วได้ด้วยซ้ำ กิ่งไม้นั้นไม่ได้แค่จับร่างกายของเขาเอาไว้ ถ้าสถานการณ์เป็นอะไรที่ง่ายอย่างนั้น เขาที่เป็นระดับเทพเจ้าขั้นทรานมิวเทชันก็คงจะไม่ถูกทำให้หมดหนทางด้วยการถูกรัดร่างกายเอาไว้แบบนี้ แต่ตอนนี้ผู้อาวุโสนาเดอนั้นไม่สามารถปลดปล่อยพลังอะไรออกมาได้ เขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะพลังของเขาถูกปิดผลึกเอาไว้ หรือถูกดูดออกไปจนหมดกันแน่ ขณะที่ทุกคนรอผู้อาวุโสนาเดอจะถูกฆ่า จู่ๆฟีนิกซ์ก็หันหน้าหนีไป มันหันไปรอบๆและสายตาของมันก็มาหยุดอยู่ที่หานเซินและคนอื่นๆอีกสองคนที่อยู่ข้างๆ หัวใจของทั้งสามคนก็เริ่มจะเต้นรัว ก่อนที่พวกเขาจะรู้สึกตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ฟีนิกซ์ก็กระพือปีกและบินลงมาจากภูเขา โอ้ ไม่นะ หานเซินรู้สึกแย่ขึ้นมา ทำไมจู่ๆฟีนิกซ์ถึงได้เกิดเปลี่ยนใจและเลือกบินมาทางพวกเขาแทน ใบหน้าของดราก้อนวันและเป่าเหลียนเปลี่ยนเป็นสีเขียว ดราก้อนวันตะโกนใส่เป่าเหลียน เป่าเหลียน ถ้าพวกเราไม่สู้ พวกเราก็จะไม่มีโอกาสรอด ใบหน้าของเป่าเหลียนดูมืดมัว เจ้าคิดว่าข้าไม่อยากจะสู้หรือยังไง เจ้ามองไม่ออกหรือยังไงว่าความแตกต่างของพลังมีมากเกินไป ถึงแม้มันจะดูเหมือนว่าร่างกายแห่งราชันของข้าไม่ได้ถูกยับยั้ง แต่ข้าก็ใช้พลังไม่ได้ เจ้าเป็นเผ่าดราก้อนไม่ใช่หรือ พวกเจ้าบอกว่าตัวเองเป็นเผ่าพันธุ์ที่กล้าหาญที่สุดไม่ใช่หรือยังไง ไม่ใช่ว่าพวกเจ้ามีความต้านทานสูงหรอกหรือ เจ้าทำลายพลังที่ยับยั้งข้าจากการใช้ร่างกายแห่งราชันได้ไหมล่ะ บางทีนั่นอาจจะเป็นหนทางที่ทำให้พวกเรารอดชีวิตไปจากที่นี่ ดราก้อนวันพูดขึ้นมา ถ้าข้าปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้ เจ้าคิดว่าข้าจะยังอยู่ที่นี่อีกอย่างนั้นเหรอ การพูดคุยเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ พวกเขาทั้งสองคนถูกล็อกเอาไว้กับพื้น ดราก้อนวันเห็นว่าเป่าเหลียนนั้นไร้ประโยชน์ ดังนั้นเขาจึงหันมามองหานเซิน ดอลล่าร์ถ้าเจ้าหนีไปได้ พาพวกเราไปตอนนี้เลย ก่อนที่มันจะสายเกินไป หานเซินส่ายหัว ถึงแม้เขาจะใช้ร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดเพื่อหนีไป แต่มันก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายจริงๆ เพราะยังไงซะร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดก็มีเวลาที่จำกัด และเมื่อเวลาหมดลงพลังของฟีนิกซ์ก็จะล็อกตัวเขาลงกับพื้นอีกครั้ง แบบนั้นเขาก็จะถูกฆ่าตาย พวกเขาทั้งสามคนไม่สามารถทำอะไรได้ และตอนนี้ฟีนิกซ์ก็มาถึงพวกเขาแล้ว มันบินลงบนพื้นที่ห่างจากทั้งสามคนไปเพียงแค่10 เมตร หลังจากนั้นมันก็มองมาที่หานเซินไม่มีทาง มันมีสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่ที่นี่ แต่เลือกที่จะกินข้าเนี่ยนะ ข้าไม่ใช่พระถังซัมจั๋ง มาจ้องมองข้าเพื่ออะไร หานเซินรู้สึกหดหู่ เขาเตรียมตัวจะเปิดใช้ร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด ถึงแม้โอกาสหนีไปได้จะต่ำ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะลองดู หานเซินจะรอจนกระทั่งฟีนิกซ์เริ่มถามคำถาม และทันทีที่มันเริ่มพูด เขาก็จะใช้ร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดเพื่อ teleport หนีไป บางทีแบบนั้นเขาอาจจะรอดไปได้ แต่ในตอนที่ฟีนิกซ์เปิดปากมันไม่ได้ถามคำถาม มันปล่อยแรงดึงดูดที่น่ากลัวออกมาดึงร่างกายของหานเซินโอ้ไม่นะ มันจบสิ้นแล้ว หานเซินคิดด้วยความสิ้นหวัง มันสายเกินไปแล้วที่เขาจะใช้ร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดในตอนนี้ หานเซินคิดว่าตัวเองจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นผุยผง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ร่างกายของเขาบินผ่านอากาศเข้าไปหาฟีนิกซ์ ก่อนที่หานเซินจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ฟีนิกซ์ก็กระพือปีกและปล่อยลมใส่ตัวหานเซินเพื่อส่งเขาไปบนหลังของมัน หานเซินนั่งอยู่บนเปลวไฟสีขาว แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกร้อน มันรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายแทน เขารู้สึกราวกับว่ากำลังนั่งอยู่บนบ่อน้ำพุร้อน ร่างกายของฟีนิกซ์ดูเหมือนจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตที่ไม่จำกัด มันไหลผ่านตัวเขาและทำให้ร่างกายของเขารู้สึกราวกับไม้เก่าที่ได้รับชีวิตชีวากลับคืนมาอีกครั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น หานเซินสับสน เป่าเหรียญดราก้อนวันและสิ่งมีชีวิตอื่นก็ดูสับสนเช่นเดียวกัน พวกเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พวกเขาทั้งหมดคิดว่าหานเซินจะถูกดูดพลังชีวิตจนกลายเป็นผุยผง พวกเขาไม่ได้คาดคิดว่าหานเซินจะถูกพาตัวขึ้นไปนั่งบนหลังของฟีนิกซ์ พวกเขาทุกคนจ้องไปที่หานเซินด้วยความประหลาดใจ หลังจากที่ฟีนิกซ์พาหานเซินไปไว้บนหลังของมัน มันก็กระพือปีกและบินกลับไปที่สะพานไม้ หานเซินนั่งอยู่บนหลังของฟีนิกซ์ และเขาสามารถบอกว่าฟีนิกซ์ไม่ได้มีจิตใจที่มุ่งร้ายอะไรต่อเขา เมื่อฟีนิกซ์กลับมาที่สะพานอีกครั้ง มันก็ลงมาตรงหน้าของผู้อาวุโสนาเดอที่ยังคงถูกพันธนาการเอาไว้ราวกับลังไหม เสียงของฟีนิกซ์ดังขึ้นในหัวของทุกคนอีกครั้ง เจ้ากินสิ่งนี้ ฟีนิกซ์พูดทุกคนอ้าปากค้างเมื่อได้ยินแบบนั้น ถึงแม้ฟีนิกซ์จะไม่ได้เรียกชื่อของผู้อาวุโสนาเดอ แต่ก็เห็นได้ชัดว่าฟีนิกซ์นั้นคิดว่าเดสทรอยเยอร์เป็นอาหารที่อร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการ และมันก็ต้องการให้หานเซินกินเขาคนนี้ไป ตอนที่ 2773 ตราบใดที่เจ้าต้องการ เจ้าให้ข้ากินเขา หานเซินประหลาดใจ ใช่ เขาคืออาหารที่ดีที่สุดในที่แห่งนี้ เจ้ากังวลว่าเขาจะรสชาติไม่ดีอย่างนั้นหรือ ถ้าแบบนั้นเจ้าเลือกเองก็ได้ กินอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ ถ้าเจ้าชอบมัน มันก็จะเป็นของเจ้า ฟีนิกซ์พูด ผู้อาวุโสนาเดอและคนอื่นๆ เต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ได้ยิน ฟีนิกซ์บอกว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าอาหาร แต่ทว่าดอลล่านั้นถูกเชิญให้มากินร่วมกับฟีนิกซ์ราวกับเป็นแขกผู้มีเกียรติ ถ้าดอลล่าต้องการ ดอลล่าก็สามารถที่จะกินพวกเขาจนกระทั่งอิ่มท้อง ถึงแม้หานเซินจะไม่รู้ว่าทำไมฟีนิกซ์ถึงปฏิบัติกับเขาต่างจากคนอื่น แต่เขาก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเมื่อรู้สึกแบบนั้น เจ้าให้พวกเขาทั้งหมดกับข้า หานเซินถามขณะที่มองไปที่ผู้อาวุโสนาเดอและคนอื่น แน่นอน ถ้าเจ้าต้องการพวกเขาแล้วก็นะ ฟีนิกซ์ยิ้ม มันเป็นเหมือนกับแม่ที่ชอบเอาอกเอาใจลูก หานเซินไม่อาจเข้าใจถึงพฤติกรรมของมันได้ เมื่อคำนึงถึงการที่มันเพิ่งจะเล่นกับชีวิตของคนอื่นเมื่อครู่นี้ มันเปลี่ยนระดับราชันและระดับเทพเจ้าให้กลายเป็นผุยผงได้อย่างง่ายดาย ข้าจะทำอะไรกับพวกเขาก็ได้ ถ้าข้าไม่ต้องการกินพวกเขา ข้าจะปล่อยพวกเขาไปได้ใช่ไหม หานเซินถาม ได้ ตราบใดที่นั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องการ ดูเหมือนกับว่าฟีนิกซ์กำลังจะตามใจเขาจริงๆ หานเซินต้องการจะช่วยดราก้อนวัน แต่หลังจากนั้นเขาก็ลังเลขึ้นมา เขาตัดสินใจจะช่วยเป่าเหลียนไปด้วยเลย เขาต้องการจะจัดการกับเป่าเหลียนด้วยตัวเอง ถ้าอย่างนั้นปล่อยสองคนนั้นไป หานเซินชี้ไปที่ดราก้อนวันและเป่าเหลียน ในตอนที่ฟีนิกซ์ได้ยินคำของหานเซินมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน แต่เป่าเหลียนและดราก้อนวันรู้สึกว่าแรงกดดันที่กดลงบนร่างของพวกเขาได้หายไปแล้ว ขอบคุณเจ้ามาก ดอลล่า ข้าซาบซึ้งในเรื่องนี้ ดราก้อนวันกล่าว เขายังคงดูค่อนข้างตื่นกลัว ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็รีบบินหนีไป เขาไม่กล้าจะอยู่ที่นี่ต่อเพราะกลัวว่าฟีนิกซ์จะเกิดเปลี่ยนใจ สิ่งที่เจ้าทำในวันนี้จะถูกตอบแทน ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้า เป่าเหลียนพูดก่อนที่จะรีบตามดราก้อนวันไป ดอลล่าได้โปรดช่วยข้าด้วย ดอลล่า ดอลล่า เมื่อคนอื่นๆ เห็นว่าฟีนิกซ์ยอมปล่อยดราก้อนวันและเป่าเหลียนไปตามคำของดอลล่า ทุกคนก็ตกใจกับเรื่องนั้น แต่พวกเขากลับมามีหวังอีกครั้ง ระดับราชันหลายคนส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากหานเซินข้าจะทำอะไรกับคนพวกนี้ก็ได้อย่างนั้นเหรอ หานเซินถามอีกครั้งขณะที่มองไปที่เทพฟีนิกซ์อย่างไม่ค่อยแน่ใจ แน่นอน พวกเขาทั้งหมดเป็นของเจ้า ฟีนิกซ์พูดด้วยรอยยิ้ม หานเซินหลีตาและมองไปที่ผู้อาวุโสนาเดอกับคนอื่นๆ เขาเงียบอยู่เป็นเวลานาน และความไม่เต็มใจของเขาก็ทำให้ทุกคนรู้สึกกังวลอย่างมาก ดอลล่าร์ได้โปรดเมตตาและปล่อยพวกเราไป ข้ามีครอบครัวที่รอคอยข้าอยู่ที่บ้าน ราชันจากเผ่าพันธุ์เล็กๆ คนหนึ่งขอร้อง ข้าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับพวกเจ้า และข้าก็ไม่ได้ร่วมมือกับพวกเจ้าเช่นกัน ทำไมข้าถึงควรต้องช่วยเจ้า หานเซินมองไปที่ราชันคนนั้นและพูดอย่างเย็นชา ราชันคนนั้นรีบตอบกลับ ข้ามีสมบัติและยีนซีโนเจนิอิกอยู่มากมาย ข้าจะมอบพวกมันทั้งหมดให้กับเจ้า ข้าแค่ต้องการมีชีวิตรอดกลับไปหาครอบครัว ข้าจะเป็นหนี้บุญคุณของเจ้าอย่างสูง เจ้ายินดีจะทำแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้บังคับเจ้า หานเซินพูดพร้อมกับกระพริบตาปริบๆ แน่นอนว่าข้ายินดี ข้าจะรู้สึกขอบคุณเจ้าไปชั่วชีวิต ถ้าเจ้าปล่อยข้าไป และข้าก็จะทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนบุญคุณของเจ้า ราชันคนนั้นพูด ดอลล่าร์ข้ายินดีที่จะมอบสมบัติและยีนซีโนเจนิอิกทั้งหมดของข้าให้เช่นกัน ดอลล่าร์ได้โปรดรับ ทันใดนั้นระดับราชันทั้งหลายต่างก็เริ่มแย่งกันที่จะมอบสมบัติให้กับหานเซินพวกเขาเพียงแค่ขอให้หานเซินแสดงความเมตตาและปล่อยพวกเขาไป ถ้าพวกเจ้าจิตใจกว้างแบบนี้ข้าก็จะไม่ปฏิเสธข้อเสนอของพวกเจ้า หานเซินพูดอย่างเคอะเขินเล็กน้อย เขารีบรับสมบัติและยีนซีโนเจนิอิกจากเหล่าราชัน พร้อมกับขอให้ฟีนิกซ์ช่วยปล่อยพวกเขาไป เหล่าราชันดีใจอย่างมาก หลังจากที่พวกเขากล่าวขอบคุณหานเซินเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็รีบออกไปจากที่นั่น ดอลล่าร์นี่คือทั้งหมดที่ข้ามี มันมากพอที่เจ้าจะไว้ชีวิตข้าไหม บาพูด บาไม่ใช่คนที่มีสมบัติอะไรติดตัวมากมาย สิ่งของมีค่าเดียวที่เขามีอยู่ คือมีดใบเลื่อยระดับเทพเจ้า และมันก็เป็นแค่ขั้นพรีมิทีฟเท่านั้น ถ้าเจ้ายินดีจะมอบมันให้กับข้า แบบนั้นข้าจะรับมันไว้ หานเซินพยักหน้าและรับมีดใบเลื่อยของบามา หลังจากนั้นฟีนิกซ์ก็ปล่อยบาไป แต่ในตอนที่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าคนอื่นเห็นว่าบาแค่มอบสมบัติระดับเทพเจ้าชิ้นเดียว เพื่อแลกชีวิตกับตัวเอง พวกเขาก็ตัดสินใจจะทำตาม พวกเขาคิดจะมอบสมบัติระดับเทพเจ้าเพื่อแลกกับชีวิตของตัวเอง หานเซินหันมาหาระดับเทพเจ้าคนอื่นด้วยรอยยิ้มและพูด บาและเพื่อนของเขา เดียร์ลอปเปอร์เป็นนายจ้างเก่าของข้า นั่นเป็นเหตุผลที่เขาได้รับการปฏิบัติพิเศษ ถ้าพวกเจ้าที่เหลือต้องการจะซื้อชีวิตของตัวเอง สมบัติระดับเทพเจ้าเพียงแค่ชิ้นเดียวยังคงไม่พอ ความประหลาดใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเหล่าระดับเทพเจ้าที่ถูกจับตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อาวุโสนาเดอร์ ใบหน้าของเขากำลังบิดเบี้ยว และเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาว ขณะที่อารมณ์ความรู้สึกของเขาโอนเอนไปมาระหว่างความรังเกียจและความโกรธ ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าดอลล่าร์เป็นแค่คนไร้ประโยชน์คนหนึ่ง เขาจึงปฏิเสธจะร่วมทีมกับดอลล่าร์ ใครจะไปรู้ว่าชีวิตของเขาจะตกอยู่ในงำมือของชายคนนี้ เขาไม่ได้มองโลกในแง่ดี พอจะเชื่อว่าโอกาสที่เขาจะถูกปล่อยตัวคือ 50-50 เขาคงจะไม่ถูกปล่อยให้รอดชีวิตกลับไป ถึงแม้เขาจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีให้กับหานเซินก็ตาม ขณะที่เขามองดูหานเซินหลอกเอาของมีค่าจากระดับเทพเจ้าคนอื่นๆ ความประทับใจแรกพบที่ผู้อาวุโสนาเดอมีต่อหานเซินก็ฝังลึกยิ่งกว่าเดิม เจ้านี่ละโมบจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนเรียกเขาว่าดอลลาร์ ตอนนี้ระดับเทพเจ้าคนอื่นถูกบังคับให้มอบของมีค่าทั้งหมดเพื่อแลกเป็นอิสรภาพของตัวเอง พวกเขาเองก็รู้สึกตัวว่าจริงๆแล้วหานเซินเป็นคนยังไง แต่การสูญเสียทรัพยากรทั้งหมดนั้นยังถือว่าดีกว่าการต้องมาตายอยู่ที่นี่ มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่น่าพอใจ แต่เหล่ายอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ยอมมอบของมีค่าของตัวเองให้กับหานเซินอย่างรวดเร็ว มันไม่มีพวกเขาคนไหนที่กล้าจะต่อรองกับหานเซินในเวลาเพียงไม่นานหานเซินก็กลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง ยอดฝีมือทุกคนที่เคยถูกจับตัวถูกปล่อยไป เว้นก็แต่ผู้อาวุโสนาเดอเท่านั้น จนถึงตอนนี้เขายังไม่พูดอะไรออกมาสักคำ ผู้อาวุโสนาเดอไม่สามารถแม้แต่จะหันหน้าหนี ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเฉดสีแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆ แต่เขายังคงไม่พูดอะไร ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะปล่อยทุกคนกลับไป แต่ถ้าเจ้ากล้าที่จะฆ่าข้า การฆ่าข้าต่อหน้าพยานคนอื่นจะเหมือนเป็นการประกาศสงครามกับเผ่าเดสทรอยเยอร์ ผู้อาวุโสนาเดอคิดกับตัวเอง แต่เขายังคงไม่พูดอะไรออกมา พี่ฟีนิกซ์ขอบคุณความเมตตาและความใจกว้างของเจ้ามากๆ พี่ฟีนิกซ์ขอบคุณความเมตตาและความใจกว้างของเจ้ามากๆ คนที่เหลือคนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับข้า เจ้ากินเขาได้เลย หานเซินพูดพร้อมกับโค้งคำนับกับฟีนิกซ์ ผู้อาวุโสนาเดออ้าปากค้าง แต่ก่อนที่เขาจะตะโกนแย้งอะไรได้ เทพฟีนิกซ์ก็อ้าปากและสูดลมหายใจเข้าไป ผู้อาวุโสนาเดอถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นผุยผงทันที ทุกคนจ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงียบสนิท พวกเขาหวาดกลัวกับความจริงที่ระดับเทพเจ้าขั้นทรานมิวเทชันถูกฆ่าตายง่ายๆแบบนั้น แต่พวกเขาก็ดีใจที่ตัวเองตัดสินใจถูกต้อง ถ้าพวกเขาไม่ยอมมอบสิ่งของมีค่าให้กับหานเซินแต่โดยดี พวกเขาก็คงจะมีจุดจบเหมือนอย่างผู้อาวุโสนาเดอ ผู้อาวุโสนาเดอใช้ชีวิตอยู่บ้านอย่างสันติสุขเป็นเวลานานเกินไป เขาคงจะลืมไปแล้วว่าจักรวาลนี้อันตรายขนาดไหน แม้แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะต้องตาย เขาก็ยังคงคิดเกี่ยวกับการรักษาชื่อเสียงของตัวเอง บาส่ายหัว ถึงแม้เดสทรอยเยอร์จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลัง แต่พวกเขาก็มีระดับเทพเจ้าอยู่ไม่มากนัก การสูญเสียระดับเทพเจ้าขั้นทรานมิวเทชันไปนั้นถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับพวกเขา แต่ผู้อาวุโสนาเดอร์มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นเวลานานเกินไป แทนที่จะใช้เวลาไปกับการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด เขากลับใช้เวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาไปกับการสอนลูกศิษย์ เขาลืมไปแล้วว่าจักรวาลแห่งนี้โหดร้ายขนาดไหน เขาเป็นห่วงชื่อเสียงของตัวเองมากจนเกินไป ในตอนที่ทุกคนจากไปแล้ว หานเซินก็โค้งคำนับเทพฟีนิกซ์อีกครั้งและพูด ขอบคุณพี่ฟีนิกซ์มากๆ ถ้ามีบางสิ่งที่เจ้าต้องการให้ข้าทำ ข้าจะพยายามทำอย่างเต็มความสามารถ แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าขอตัวก่อน หลังจากที่หานเซินพูดแบบนั้น ฟีนิกซ์ก็จับตัวเขาขึ้นมาด้วยปาก หลังจากนั้นมันก็ หลังจากนั้นมันก็บินลึกเข้าไปใน Xenogenetic Space ครับผมก็จบไปแล้วนะครับทุกคนต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ คือมีภารกิจด่วนมานะครับ วันอาทิตย์วันนี้ก็เลยลงช้าไปหน่อยนะครับ แล้วผมต้องทำหลายอย่างเลยนะครับ ทั้ง stream เกมด้วยนะครับทุกคนผม stream เกมแล้วนะ ตอนนี้ผมมีเพจแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ จัดแจงให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาทำช่องใน YouTube โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับ ทุกคนก็ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ ทุกคนน่าจะเป็นเถ้าแก่นะครับ วันพรุ่งนี้แล้วก็หันเส้นสัก 2 ตอนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับปวดหัวมาก Good night.